สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนานค่ะ แอดมินติดภารกิจธุระส่วนตัวจำเป็นอยู่นานเลยค่ะ วันนี้มีเวลาว่างนำคอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาฝากคุณนะคะ ที่นี่ทุกอย่างคุณได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจค่ะ ใบนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของโค้ชนะคะ ตัวกระเป๋าความกว้างก่อนค่ะ จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้วครึ่งหรือ สิบ นิ้วนะคะ ความสูงจากบนลงล่างก็เช่นกัน ส่วนความหนากระเป๋าก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วครึ่ง ลูกเล่นของใบนี้อยู่ที่วัสดุค่ะ ตัวกระเป๋าผสมกันระหว่าง canvas กับหนังนะคะ ตัวลายซีจะเป็น canvas แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ที่แอดมินถืออยู่ก็จะเป็นหนัง น้ำหนักเบาค่ะ ข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้เลยใหญ่ใส่ของได้เยอะ แถมน้ำหนักเบาด้วย ตัวเปิดปิดใช้แบบ turn lock นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของใบนี้ก็คือตรงสายสะพายค่ะ เรามาดูความยาวของสายก่อนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถสะพายแบบสะพายไหล่สะพายครอสได้ค่ะ ถอดสายให้สั้นหรือปรับระดับของสายเพื่อขึ้นไหล่หรือสะพายไหล่ค่ะ ความกว้างของกระเป๋าเราสามารถใส่โทรศัพท์ได้กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ ถ้าคุณชอบพกของเยอะๆ ใบนี้ช่วยตอบโจทย์นะคะ แล้วสายที่แอดมินบอกว่ามันมีลูกเล่นหรือดีไซน์เนี่ยมันเป็นสายที่ใหญ่ ข้อดีของสายใหญ่แอดมินก็จะพูดถึงเสมอเลยนะคะ ว่าเวลาเราเอาขึ้นไหล่เนี่ยใส่ของไปแล้วมันไม่กด เวลาเราใส่ของเยอะน้ำหนักไม่บาดไหล่ เดี๋ยวดูรายละเอียดแอดมินพยายามซูมให้ดูนะคะ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยเนื่องจากว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมแต่แอดมินมีความพร้อมในเรื่องของจิตใจที่อยากจะแนะนำสินค้าให้คุณได้ดู ข้างในจะมีช่องซิปอีกหนึ่งช่องสำหรับการ safety นะคะ เพราะว่ามันไม่มีซิปบน มันจะมีตัวเฉพาะเปิดปิดแบบนี้ บางคนก็มีความกังวลว่าอาจจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าตัวฝาบนมีแค่สายคาดอย่างเดียวเอง ตัวสายที่แอดมินบอกค่ะ เราสามารถใช้งานแบบ cross body แบบนี้ก็ได้ แอดมินสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถือว่าพอดีเลยไม่ได้ปรับอะไรเลยค่ะ ทางแบรนด์หรือช็อปออกมาแบบไหนก็แบบนั้นเลย แต่เดี๋ยวแอดมิน insert ภาพที่เขาปรับเปลี่ยนถอดสายเพื่อใช้งานแบบสะพายไหล่ให้คุณดู อันนี้ ตรงสายเราสามารถปรับได้แบบนี้นะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ถือว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ สะพายไหล่ได้สะพาย cross body ได้ ถ้าคุณชอบก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ในรุ่นเดียวกันมีหนังล้วน มีลายซี แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ แอดมิน insert ภาพจาก เว็บไซต์ของโค้ชมาให้คุณดูนะคะว่าเขาสามารถใช้งานแบบไหนได้บ้าง ถูกใจชอบใจอย่าลืมค่ะ ทักทายกันมาได้กระเป๋าจาก usa ที่นี่คุณจะต้องได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีของใหม่มาอะไรมาฝากกันอีก รอชมค่ะ